ดักเรามันดักเราเฮ้ย โอ้โห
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 วันนี้เป็นไรนะ
อุ้ยโดนเบิ้ลได้เนี่ยแต่ไม่โดนที่รัก ช่วยกูด้วย ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่ถึง ที่รัก วิ่งไป
มาแล้ว
มาแล้วค่ะว้ายมันออกหุ่นซ้ายมันไปย้ายไปหุ่นขวาโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังว้ายโยกพร้อมๆกัน เดี๋ยวคลิปเอาพรุ่งนี้แล้วกันนะคะทุกคนขอคิวไปภาคก่อนคิวแม่งลืมเปิดเสียงลืมเปิดไมค์ นะ
เข้าไหมพี่
กูเศร้าเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ผู้ชายมาพี่
อุ๊ยวีไล เขาแน่นมากแม่เจ้าหัวนมอะไรเยอะมาก <coughs> ที่รักเรารักเธอคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวนะลีโอจริงเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
เลียวพี่
ชีดลีโอจริงว่ะเอาเรื่อง
A few minutes later.
อ้าวทำไมมันค้างนานจังไม่มีใครหลุดใช่ไหม เออ
น่าจะมีคน
แล้วไป เขาไม่ใช่อัศวินแล้วใช่ไหมอัศวินเราเงียบมากเลยตอนเนี้ย
ฮันเตอร์หลุดเปล่า นั่นน่ะสิ
อะ
อ๋อยังอยู่โอเค
ยังไม่หลุดพี่
แม่งเครื่องล็อกด้วย
พี่คิวฉีดยาไหมพี่
อุ้ยอยากโดนฉีดยาอุ้ยไม่ได้
เครื่องแป๊บ
ไม่ เธออย่ามาแตะอ่างเรา
เบิร์นไปแล้วพี่คิวอย่ามาสู่ศาลพี่อย่ามาสู่ศาล
โอเคโอ้ยอย่าไปที่ตึกแดงโอเคฉันจะไปแล้วฉันจะหนีจากที่นี่อุ้ยเอ๊ะ เฮ้ยเขาได้เงินเขาได้เงินเขาได้เงินเขาเห็นพี่เขาเห็นพี่ เขาได้เงินนะ เขาเจอพี่แล้ว ที่รักค่ะ
มาแล้ว
กำลังมา
ที่รักช่วยด้วยมีคนเดินตาม ที่รักไวกว่านี้ ไวกว่านี้ที่รักวิ่งไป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 เอา
ไวแล้ว
ที่รักเราติดหินที่รักเราติดหิน
อะ อ๋อ
ที่รักเมื่อกี้กดแล้วนะแต่เราติดหินนะเธอ ทำไมเราติดหินนะเราติดหิน
อะไรอะไรนะ
หินใช่ไหม
เมื่อกี้ติดหินจริงๆหัว
หินแน่นะ
ติดหัวดังป้องเลยอุ๊ย
เออ
เธอทำดีมากเลย
ดังโป๊กจริงด้วย
ดังป้องเลยบองโน่ฮอนนี่ <laughs> บอง ชิบหายแล้วอาชีฝากด้วยนะคะที่เหลือฝากขายข้าวหลามด้วยค่ะ เขาเดินไปตรงไหนแล้วอาชีเราเจ็บคอแล้วอะ
เดินตามคุณไปอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอไม่เชื่อหรอก อุ้ยมาจริงด้วยว่ะที่รักจะลุกได้หรือยัง
จริง
เธอจะลุกได้หรือยัง
นั่นแหละครับ
ดีมาก ดีมากเธอเดินไปหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์เธอเอาชิบหายแล้ว
อ้าว
มีผัวหรือยังนะ
นะ
เอาทำไมโดนกูล่ะมีกันอยู่ตั้งหลายคนโดนกู
ทำไมเขากดไปไกลแล้วด้วย
งงมาก ที่รักออกขวาที่รักออกขวาขวาไว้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 นะขวาไว้นะขวาไว้นะ
ทางนี้นะทางนี้นะ
โอเคเอ้ยสวยที่รัก สวยมาก เธอมีอะไรให้เราเปล่าอ่ะ
มี500
ฉันว่าที่รักเราว่ามันมีบิงเธอระวังนะ
เอ้า มันทำไมไม่พับมา
ที่รักเราว่ามันมีบิง
กำลังดักอยู่ครับ
มันดักเรามันดักเราเฮ้ย โอ้โห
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 วันนี้เป็นไรนะ
อุ้ยโดนเบิ้ลได้เนี่ยแต่ไม่โดนที่รัก ช่วยกูด้วย ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่ถึง เมื่อกี้มันไม่ถึง กูตายแน่กูตายกูตายเลยกูตายตอนนี้แหละ
ส่งเงินแป๊บ
กินตอนนี้แหละไม่ไหวแล้วบิงเก็บนี่บิงเก็บนี่กูก็ตายแล้วตอนนี้แหละ
ระวังหุ่นระวังหุ่น
คุณอยู่ไหนอะ
มาหุ่นไปแล้ว ไม่รู้อุ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อุ้ย ว้าย
ชิบหายแล้ว
ล้มไปแล้วครับ <laughs> ชิบหายแล้วล้มแล้วครับ
อุ้ยตาแดงด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออันนี้
ตาแดงด้วย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเรามาแล้ว
ว้าย
โอเคเลย ขอบคุณค่ะ
ไม่นะหุ่น
ขอบคุณค่ะ
ไม้หนูหมดไม้หนูหมด
ไม่หมดเหรอชิบหายแล้ว
ไม้หนูหมดขอย้ำอีกทีไม้หนูหมด
ไม่หมดอดล้างตูด
ไม่ปั่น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 เครื่องเลย
ไม่หมดอดล้างตูด มันมาแล้ว
โอ้ทำไมมันล็อกให้เองวะเนี่ย
ไม่หมดอดล้างตูดแล้วตูดกู
<chuckles>
วิ่งเดินไวมากเลยอะ วิ่งเดินไวมากที่รักโอ้เกือบโอ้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 มันเดินไวมากอะเธอ ไวเกินไปเปล่า
ไวมากไวมาก
ไวกว่านี้ ไวอีก ไวกว่านี้อีก
ไวแค่ไหนอะไรไว
ไวอีก อุ้ยเกือบโดน
ไงอีก
ที่รัก
ไวแค่ไหน เออ
ไวอีก
ไวแค่ไหน
ไวอีก
ไวแค่ไหน
ไวอีก
เออโอ้
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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 
นอนล้มให้แล้วล้มให้แล้วล้มให้แล้ว
โอเคค่ะ อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เราซื้อปลอกแขนทิ้งไว้อะเธอ เราซื้อปลอกแขนทิ้งไว้อะเธอ
อยู่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่อยู่ที่เดิม ปลอกแขนของเราอยู่ที่เดิม
วิ่งไปเอาให้แป๊บ
อุ้ยโอ้นึกว่ามันจะบิงเมื่อกี้แม่งเอ้ยสรุปมันเอาอะไรมาวะเนี่ย
ก็เอาบิงมานะ
กอดทอง
ใช่ไหมอ๋อ
เออเหรอ
ปอทองเหรอ
สอทองเหรอ
บิงมา
ว้ายเธอ
น่าจะเอาบิงมา
บิงมานะจำได้ว่าเห็นแผลสอง
โอ้บิง
เออน่าจะเอาบิงมา
รอ
เดี๋ยววางปลอกแขนให้ตรงไหน
พี่หุ่นข้างหน้าหุ่นข้างหน้า
ว้าย ว้าย
น่ากลัวมากแม่
ว้าย ไปด้วยว้ายไปด้วย อุ้ยมันมาไวมากเลยอะที่รัก
ปลอกแขนปลอกแขนปลอกแขน
เก็บแล้ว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  เขาเดินมาไวมากเลยอะ ว้าย
ชิดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
แนบชิดเขาเดินไวมากโอ้ my god มาแบบแนบชิดว้ายบิงแล้วเขาบิงเราด้วย
แนบจริงๆด้วย
บิงครือบิงครือฝากที่เหลือด้วยมีของให้ไหม
หมักทำไงดีหมักทำไงดี
ไม่มีเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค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 
เอ้า เอื้อ
สู้ๆที่รักสู้ๆสู้ๆเราก็สู้เหมือนกันตอนนี้
สู้ๆครับ <chuckles> นอนลงพื้นแล้วครับ
เราสู้เหมือนกัน โอ้โหตกใจตกใจตกใจอู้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 กะอู้กะอู้กะ อูกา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 อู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 กากาอูกากาอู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  อูกากาอูกากาอูเขาเดินตามหลอกมาแล้วเธอ เธอช่วยเราด้วย ที่รัก
ช่วยไม่ได้อยู่นอนอยู่นอนพื้นอยู่
โยนโยน
มี dolphin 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 dolphin
โอเคเธอ ว้าย
ลบแทน
ช่วยฉันด้วย
เออ
รันอย่าเดินเข้ามา
นี่พี่ในกลางในกลาง
อุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณได้แล้วขอบคุณขอบคุณโอ้ขอให้เป็นเจ้าคนในคน
เขายืนนิ่งเขายืนนิ่งนะ
ขอให้เป็นเจ้าคนในคนจังหวะนี้แหละมันนี่อยู่เฉยอยู่เฉย
เขายืนนิ่งแล้วนะเขายืนนิ่งแล้วนะฮิวได้เลยฮิวได้เลย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่เอ้าทำไมเขานิ่งอ่ะเขาเป็นไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
พี่มีโอ้ มาแล้วนะมาแล้วนะโอเคนะโอเคนะโอเคนะ แล้วเมื่อกี้เขานิ่งทำไมนะ เมื่อกี้เขานิ่งทำไมนะอุ้ย
ไม่รู้พี่หนีก่อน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 
มามันมาดีก่อนดีก่อนดีก่อน อุ้ยมันมาจริงมันมาจริงมาแบบไวมาก แม่งปลาเด็กผีมาด้วยชิบหาย อุ้ยเด็กดักเด็กดักเด็กดัก ปลาดัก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  เอ้ยอุ้ยเกือบนะเกือบโดน
พี่ข้างหน้าพี่หุ่นข้างหน้าพี่หุ่น
ว้าว หุ่นมันก็รู้ดีกันไปป่ะเอ้ย ถ้าเมื่อกี้พี่พับโดนนะไอ้หุ่นไอ้เวทหุ่นเวท <laughs> เมื่อกี้ฉันพับโดนหุ่นนะ
ถอนหุ่นก่อนได้ไหมเนี่ย
นั่นสิฝากถอนหุ่นหน่อยสิ
ถอนอยู่ครับ
ฝากถอนโอนไวก่อนได้ไหมอะฝากถอนโอนไว
ถอนแล้ว
ฝากถอนโอนไวโอเคดีมากเหมือนเขาจะไปหาราชานะว้ายหมายถึงราชาฝั่งเรา เฮ้ยอะ ฮือปรัตตะฮา ทีละ วิ่งไป
มาแล้ว
มาแล้วค่ะว้ายมันออกหุ่นซ้ายมันไปย้ายไปหุ่นขวาโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังว้ายโยกพร้อมๆกัน
ไม่เอาโอ้ไม่
ว้าย
หุ่นโอ
เฮ้ย ที่จะบอกว่าฉันมีปืน <laughs> ดูแลกันไปก่อนนะดูแลตัวเองกันไปก่อนนะฉันมีปืน <laughs> ปืน
เล่นทำไงดี
ฮิวกันก่อนก็ได้นะฮิวกันก่อนก็ได้ฮิว
เอออยู่ อยู่อย่างเดียวแล้วพี่
อ่ะฮิวกันฮิวกัน
เฮ้ยเขาเดินไปหานะระวังเขาเดินไปหาเขางับไปแล้วเขางับไปแล้ว อย่าล้มนะ
เอ้ย
อย่าล้มนะ
ต้องออกสองทางอ่ะ
เอมิล เอมิ
รู้ไหมว่าสิ่งที่มันมีไว้ให้ทำอะไรไว้ให้โชว์เมียยังไงล่ะ
ล เอมิล เอมิลโอ้ยดีมากเลยเธอ จังหวะเมื่อกี้เสียวมากนึกว่าจะตายไปซะแล้ว
เดิน
แอล
I'm okay. I'm fine. 괜찮아.
แล้วกูมีปืนกูไม่ได้ใช้ อุ้ยจังหวะเมื่อกี้เธอเท่มากเลยเธอคือสไปเดอร์แมนของฉัน
ยอดกัน
นานๆทีจะมีประโยชน์
ไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ